วันนี้นะ อยู่แค่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหน กูเดินขึ้นเดินลง อยู่อย่างเงี้ย รู้ป่ะคืออะไร ตอนแรกก็ตลกดีหรอก ตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มหิว ใช้พลังงานเยอะเกิน เออกูจะตายแล้วเนี่ย รู้ไหม กูเดินลงไปแล้วใช่ไหม เดินลงไปแล้วใช่ไหม ต้องเดินขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เพราะอะไร เพราะลูกแม่ ทำ ไอ้ไม้ นี่หล่นกลางทาง เจอละ ไม้พิเศษ จะเฟี้ยงทิ้ง จะเฟี้ยงมันทิ้งอยู่เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง ใช้วิธีเที่ยง คนเขาขึ้นมาสามรอบแล้วเขายังถามว่าทำอะไรอยู่ เฟี้ยงไปไกล เหนื่อย เหนื่อยหิว ไม่มีอะไรกินด้วย ไม่ไหวแล้ว ใครที่มาโรงแรมแล้วกลัวอ้วนนะคะไม่ต้องเลย ถ้าเกิดยิ่งมาเล่น Ski นะไม่ต้องกลัวเลย นี่ก้าวพลาดไม่ได้เลยนะ ก้าวพลาดปุ๊บนี่ เอาขาไม่ออกเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เฮ้อเดี๋ยวแม่ไป อยู่ตรงนี้แหละทั้งวัน พอดีเขาปิดลิฟต์ลิฟต์พอดี ไม่ต้องไปไหน โอเค แนะนำ สำหรับคนที่กำลังขึ้นลิฟต์แบบนี้นะคะ ก็จะบ้า ไม่ไหวอ่ะ อย่า อย่าปล่อยมือนะคะ อย่าปล่อยมือ ไม่งั้นคุณจะเป็นสภาพแบบนี้